สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้อง มื้อนี้เรียนอยู่ที่จังหวัดอุบล นะครับอำเภอเมือง30วัดอีหยังเนาะผมจำบ่ได้ หัวก็มาหอดงานพี่น้อง นะครับมาหอดวังตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3แล้วล่ะนะครับเวทีเขากำลังตั้งพี่น้องฮ้อนฮ้อนสงสัยฝนสิตกหนาเหลี่ยมมงมงเบิด นะครับสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กำลังตั้งเวทีพี่น้อง นะครับ พุ่นรถบัสจอดอยู่ข้างโบสถ์พุ่นพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปหาซุ่มพอดำก่อนจะไปหากินเขาวก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องมองรถบัสจอด ออกก็มาหอดงานพี่น้อง อีหยังก่อ
บอกน้องว่าครับ
เอาแต่หาแนวกินได้ไหมเฮา
ท่านมีแล้ว อันเฮ็ดละสองเที่ยวได้มาเลยของท่านมาสิแกงกับหน่อไม้ส้มใส่ไก่
บ่
บักฮุงอาหารก็มี
เอาเฮ็ดมาใส่นี่เฮ็ดอิหยังไง
เดี๋ยวมันมีโคกบ่มีโคกบ่โคกเอาไปผมไม่ได้ พุ่น
เอาควายอยู่หลังหันก็มีบ่
บ่มันไก่บ่ เขาอยู่อำเภอเมือง30ได้แม่เขาอยู่
พอสิบ่ได้ไปตำอยู่หลังหันบ่
มันตัวข่อยปลาเนี่ยผม
วัดอิหยังก็พอเฮามาเล่น บ่ฮู้ วัดบ่ฮู้ บ่แม่นบ่มีป้ายวัดเด้นี่ พอยินเสิร์ชว่าเฮาเคยมาอยู่ พอยินเสิร์ชว่าเฮาเคยมาอยู่ว่าซั่น เฮ้ย ม่วง30ว่าแม่นเฮามาดูอยู่บ่แม่นบ่
มาเขามาแต่ม่วง25เนาะ
ม่วง25โอ้ย โอ้ เวทีมาแต่มื้อวานนี่พี่น้อง แต่มื้อนี้เบิ่งบรรยากาศแล้วก็ โอ้ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดินซุ่มนี่คันฝนตกรถติดบ่พอนี่
บ่ติดเด้
มันเป็นดินนั้นเนาะ
เป็นดินทรายเป็น
ดินทราย
เขาเจ้ามาแต่ว่านบ่
ฮะ
เขาเจ้ามาแต่ว่านบ่
มันแต่มื้อวานนี่เด้มีงานก็มานอนขึ้นมื้อวานนี่เด้ ฮอดครัวแล้วพี่น้องฮอดครัวแล้ว
เขาบอกไฟตัวนี้
กินข้าวก้อนบาทนี่ ตำแบบไรนี่
สั่นเสียมห้อง
โอ้ยกินน้ำอะไรเด้อบาทนี่ ในแล้วอันคกบ่มีน้ำล้าง
ไปล้าง
ไปล้างใส่
เอาไหมครับ เบิ่งมีดกัน
บ่หุ่งเหี่ยว
มีดเอาไหมแม่งมันไปโดนแล้ว
นี่ได้มีดนะ น่าขูดมั้งมีบ่ ตำไทยบ่
ตำไทยยังคกใส่ปลาแดกคือเอาตัวบ่ได้ล้าง เด็กหน่อยใหม่ๆหลายเลยบ่เคยเห็นหน้ากันหลายดิ
คือยัง
ผมไปซื้อลูกชิ้นกิน
เออซื้อกินเอาเลย
บ่มีเงินจักบาท
มันมีก็บ่ต้องกิน
นี่จะไปล้างโคกไป
โอ้ย
ถือโคกไปล้าง
ถือเงินมาแต่ค่าน้ำมันพอดีเมื่อวานนี่
ล้าง
มาถือตำรวจจับใส่ของน้ำ
จับเป็นยังไงจับมันหรือมันอยากอยู่มาจับกันยัง
ผู้นี่บ่
หมด
เอามาพื้นก็ได้ล้างน้ำข่อยได้ข่อยเอามานี่ เอ้ยแป๊บนึงนะพี่น้องไปอันล้างโคกกัน เอาน้ำมาให้ล้างโคกแล้วพี่น้อง เอาบ่หุ้งบ่ขูดบ่พอ เอานี่เล่นบ่
เอานี่เลยมันมีดของเขา
ฝันเดี๋ยวมันมีบ่เขา
ตี เอาตำซะก่อนเถอะ ตำไทยก่อนเด้อโคกเล็ก มีครบมั้ยครบประกอบครบ
น้ำตาลคือฝนตกถือว่าเหรอ
ฮะ
น้ำตาลบ่
เสื่อมเพิ่นเสื่อมไว้บ่จะได้
มันน้ำถูก
น้ำถือฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ น้ำท่วม
เสื่อมไว้เสื่อมไว้
โอ้ปาดหนูแป้งเป็นอีหยังหนูแป้ง ฮะ
ไปลม
ครับล่มติ่นเพื่อนยังนั่น
แป้งตกบันได
ตกบันได ตกมือใดอีก
ประหยัดนี่
ตกแต่
นั่นไม่ซ่อนไหมประหยัดเอาซ่อน
โดนแล้ว
เออนั่นละ
โอ้ยเนาะ ตำไทยพี่น้อง
ทำได้
กินเขา
เอามาค้ำอยู่บ่
เดินทางมาไกลมือนี่
เออนั่น
อยู่อำเภอเมือง30ครับวัดหยังก่อเพิ่นเขาบอกอยู่ว่าวัดหยังก่อ
กอบึง
เออวัดบ้านกอบึง มันมีบ้านนี่เนาะวัดกอบึงสิเด้เนาะ
มีอยู่บ่ขาม ใส่อยู่บ่ขามขอด
ใส่บักนาวนี่มีบักนาวโรแม่นบ่
เออโอ้
เอาใส่บักขามบ่
ใส่ไหม
ใส่หลายปานใด ใส่เบิดนึง
จักสิทำให้ยังเนาะ
แต่บ่รถ
จะลายบันไดที่เส้น
แซ่บบ่แซ่บก็กินเด้อขอดเด้อ
เออกินนี่เขาละอดีตพี่น้องอดีตพ่อค้าตำบักหุ่งขายได้นี่ เป็นหยังจังได้เช่าก็พอ
รถทิพย์ล้อเลื่อยใส่ลาน
บอกก็ได้เช่า
ตั้งอยู่รอตั้งโค้งไหม
ไปตั้งยังอยู่หันนะนี่
โอ้ยมันมีสถานที่อยู่หัน
บ่
เขา
ขายดีดีพี่น้อง10 ล้อเลยโคกมากก็เลยเช่าขายเลยว่าซั่น
ทิพย์หายมาแต่พุ่น
โอ้ งืดคัก
เอาหันที่หมอว่า
ซิมบ่
แซ่บอยู่ดอกบ่ต้องซิมดอก
บ่ต้องซิมหมดเลย
ถุงมาใส่
เอาถุงมาถุงอยู่ไส
มีน้ำประหยัดมีไหมมีแล้ว
เราไม่ได้กินหรอก จวดไปเลย เราไม่ได้กินกับข้าว
ไปถุงหนึ่งนะ
เดี๋ยว
ซบด้วยใส่ซบไปเลย
ยังอีกคกนึง
นี่อีกโคกนึงเด้อโคกอันนี้โคกไทยอันนั้นโคกต่อไปโคกปลาร้า
โอ้ยแสบบ่เนาะขอดเลย
โอ้ยแซ่บบ่แซ่บกินคือเก่าเพราะมันค่ำหรอ
อันนั้นก็เป็นตะล่มใส่อีหลีเด้
แค่ดีจีว่าต่ำห้างดิ
จังหวะเนี่ยมันเป็นจังได๋มาหมอบก็จอยอยู่จังซี่
โยกกันโต๊ะ
โอ้นายผู้กลางหุ้มที่แรกได้เลยนี่
ข้างหลังมีหมดเนาะ
ตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งไทยพยัด <laughs> สิไปกินข้าว นะครับวันนี้เรียนอยู่ที่ อำเภอเมือง30นะครับจังหวัดอุบลราชธานี นะครับกำลังหาแนวกินข้าวอยู่พี่น้อง โอ้คือขึ้นฟ้าขึ้นฝนได้ละพอไปจะได้ ท้องฟ้าก็งามอยู่หรอกแต่ว่ามันหนัก ครึ้มไหมคุณนะ โอ้ย เตรียมแนวกินข้าวพี่น้อง มากับทีมอาจารย์นักดนตรี นะครับ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
สองครก
สองครกนะครับ
เอาเขาจักปั่น
เขากับผู้ละหอมีเจ้าคนอยู่หัน
หา
หาบ่ หาก็หาห่อ
หาเป็นหกเลย
ของข่อยสอง
เนี่ยเกลืออะไรเนี่ย
ชีวิตประจำวันหมอลำเป็นยังซี่แหละพี่น้องฮอดหมองหาหมองนอนหาหมองกินข้าว ถือถุงตำบักหุ่งถาหมูอยู่เจ้าหมูสิมาย่ำใด ถ้าเขาตำอยู่เขาทำอยู่ท่าหลังห้านพุ่นละ ก็เลยย่างเด่นๆออกมาหน้าห้านถาหมูซะก่อนพี่น้อง ไปห้อง โอ้ย หลังเวทีครับพี่น้อง หลังเวทีศิลปินผู้ไทยครับ
มันจำบัดผู้จัดการเลย
อันนี้พ่อไปกินข้าว ตำบักหุ่ง
กินน้ำอยู่
อันนี้ตำไทยนี่
ฮะ
อันนี้ตำไทยวะ
เอ้าไทยใด
ฮะ
ไทยใด
ไทยดึงนี่แหละ
โอ้
เออ ฮะ อิหยังนี่ บอกเขียบ้า อ๋อมันเป็นหน่วยจังซี่บ่ บ่เคยกินจักเที่ย บอกเขียบ้าพะนะ โอ้ มาหอดมองอยู่แล้วพี่น้องโอ้เด็กน้อยพักกันนอนนี่ตอนกลางคืน จ้า เอ้ย โอ้หัวหน้าตัวนี้ ว้ายหัวหน้าหัวหน้า โอ้เขาก็คุยยังกันเนาะ
ขัดฝนตกเนี่ยก็ได้ว่า อันเดียวได้อาจจะไม่กระเทือนนั่นมาแล้วปีนั้นรับงาน
กินข้าวพี่น้อง นะครับหอดมองกินข้าวแล้ว บ่มานั่งยังไก่เทะ พุ่นไปนั่งเดินพุ่น พุ่น
สวัสดีครับผม
โอ้อาจารย์รักด้วยนี่พี่น้อง
โดยข้าน้อย
โดยข้าน้อย
วัตถุแล้ว
ไปกินข้าว
กินข้าวครับได้หยัง
กินข้าวตำบักหุ่งนี่แหล้ว
เดี๋ยวเอิ้นว่าข้าวแลงที่ข้าวหยัง
ข้าวเที่ยง
ป้าตำบักหุ่งพิเศษว่ะ
ตำบักหุ่งพิเศษ
ไม่
บ่ใส่ปลาแดก
ไม่ปลาแดกไม่ผักไม่ผงชูรส
ไม่มี
ได้บอก
เปิดอยู่บ่
เปิดโหลดขึ้นมาแค่หง
นี่
มันมีหนอนเนี่ย
ไปพ่อจีเขา
ทานได้กิน พี่น้องกัน
โอ้มีพี่น้องทางนี้อยู่ติ
นี่เหรอเนาะ
โอ้ย
สองแผล
สองแผล
ต้องบ่ผ่าแผลได้แผลหนึ่ง
โอ้ย แล้วนอนแรงเด้อพี่น้อง คักปะยัง เอ้าขออนุญาตกินข้าวจะเข้าเด้อพี่น้องเด้อ
เออแม่นเฮาเล่นบ้านอ้อมบางบักนั่น
มือใดวะ
บัก
ตามยถากรรม
ห้องเลย
ครับเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ขออนุญาตกินข้าวกับพระเจ้าซะก่อน
มาไปกันไหมเด้อ
บ่ก็สินั่งยองๆไปยัง
นั่งนี่บ่ได้ดิ มันคนละอันนี้มันอาหารปลาแดกนี่
บ่เป็นหยังได้คือเก่า
ตำไทยแซ่บบ่ตำไทย
ได้คือเก่า
เป็นว่าลาบหรือว่าลาบ
เอา